ทุกคนรู้ไหมว่าโอซาก้านั้นก็มีเมืองอนิเมะเหมือนกันนะ เราจะพาไปดูเมือง Denden Town หรือที่เขาเรียกกันว่าอากิฮาบาระแห่งโอซาก้ากัน ย่านที่เป็นแหล่งรวมอนิเมะและของเล่นของภูมิภาคคันไซ แวะกิน ramen นักมวย ร้านติด top ร้านอาหารแห่งปีของคนญี่ปุ่น แล้วก็ไปดูห้าง yodobashi ของโอซาก้ากันว่ามีของเยอะสู้ที่โตเกียวได้ไหม และนี่คือวันล่าของเล่นณย่านอนิเมะแห่งโอซาก้า โอเคสวัสดีเช้าวันที่ 3 ที่โอซาก้านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกิน ramen มื้อเช้า เดี๋ยวไปดูนะครับเป็นไงบ้าง เห็นว่าเป็นร้านสุดดังเหมือนกัน เราต้องไปรีวิวกันครับ โอเคครับเรามาถึงที่ร้านแล้ว เป็นร้าน เหมือนกับร้านนักมวยมั้งไม่รู้เหมือนกัน เหตุผลที่มาที่นี่เพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบว่าติด top ร้านอาหาร ramen top 100ร้านในทาเบล็อกคือทาเบล็อกมันก็เป็นแบบเหมือนแอปรีวิวของ
วงใน
เหมือนวงในที่ไทยแต่เป็นของญี่ปุ่น
ใช่
คนญี่ปุ่นเขา rate ได้โหดมาก ถ้าอะไรที่มันเกิน 3.5 ก็คือโคตรอร่อยละตึงมาก โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในเป็นไง ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่า อาจจะแคบๆ เราจะมาลองเมนู มีหลายแบบนะ มีน้ำดำ น้ำใสอะไรอย่างนี้ อาจจะลองน้ำใสไม่แน่ใจเหมือนกัน
โชยุ
เขาบอกเป็น number one ไม่รู้จริงเปล่าโอเคก็เหมือนกับว่าร้านนี้เป็นร้านแบบเขาชอบนักมวยนะ มีเป็นต่อยมวย เมนูเขาก็เลยจะเป็นแบบว่า เป็นชื่อท่าต่อยมวย อันแรกเป็นอะไรนะครับคุณโมเดล
แต่กูน่าจะเป็นอัปเปอร์คัต
เป็นเหมือนกับเป็นอัปเปอร์คัต ที่มึงสั่งเป็นอะไรนะ left hook เหรอ
เออเป็น
เออมันจะเป็นชื่อเขาเป็นท่าต่อยมวยต่างๆอะไรอย่างนี้ เจ๋งดีว่ะโคตรคอนเซ็ปต์เลย โอเคมาแล้วครับ light soy sauce ramen โอ้โหอันนี้คืออะไรนะ spicy แล้วก็เป็นเซ็ต สุดยอด ของดี หลังจากท้องอิ่มแล้วก็ได้เวลาเริ่มภารกิจเดินตามหาโมเดลของเล่นของเรากันแล้วครับ ที่แรกที่เราจะไปกันก็คือย่านอูเมดะครับผม ซึ่งถือเป็นย่านใจกลางเมืองที่ใหญ่อันดับต้นๆของภูมิภาคคันไซเลย เราจะไปกันที่ห้าง yodobashi ห้างเครื่องใช้ไฟฟ้าและของเล่นเจ้าประจำของญี่ปุ่นนั่นเองครับ ไปดูกันครับว่าข้างในเป็นไงบ้าง yodobashi คาเมล่าอาจจะถ่ายคลิปได้บางส่วนเนาะ
ファイナルファンタジー7リバース。
ครับ Final Fantasy 7 yodobashi ก็เหมือนกันทุกที่นะ มีหลายชั้น แล้วเราก็ค่อยๆเดินหานะครับว่ามีอะไรบ้าง เพราะของเราคือเราจะไปหาตัว gunpla นะครับกันดั้มก็อยู่โซนของเล่น ก็ที่เราจะตามหานะก็คือตัวกันดั้มนะครับโมเดลกันดั้มรุ่น perfect grade ตัวใหญ่เลยแต่น่าจะมีแหละครับ yodobashi คาเมล่า ที่โตเกียวที่ผมไปอากิบะมาก็คือห้างนี้แหละโอเคเหมือนเปิดมาก็เจอเลยครับโซนกันดั้ม โอเคครับเรามาเริ่มภารกิจตามหาโมเดลกันดีกว่า นี่มี มาริโอด้วย อันนี้เป็นแบบโซน Super Nintendo นะน่าจะเหมาะกับการมาซื้อของเตรียมไป Universal นะ โอ้โหเคอร์บี้ เพราะที่เราไปคีบกันก็มีอย่างนี้ได้ นี่หมวก นี่เรามีหมวกมาริโอครับ It's me Mario โอเคครับ เจอแล้วครับโซนกันดั้ม Wish from Mercury นะครับ ที่นี่นี่มีเยอะแบบเยอะเลยอะเยอะกว่าที่โตเกียวเยอะ ถือว่าใช้ได้ หวังว่าจะมีตัวที่เราต้องการนะครับ นี่พวกอุปกรณ์ ทำสีก็มีเยอะแยะเลย พวกครีมตัด มีพวกตะไบอะไรอย่างนี้ ก็คือโมเดลกันดั้มเนี่ยมันสามารถ customize ได้เนาะใครเป็นสายที่ทำนู่นทำนี่กับตัวโมเดลทำทรงทำสีเก็บรายละเอียดก็มาซื้อที่นี่ได้ มีอุปกรณ์ให้เต็มไปหมดเลย แบบเยอะเยอะ ผมอาจจะซื้อครีมไปสักตัวหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นไง นี่ครับตัวที่ผมต้องการเจอแล้ว Perfect Strike นะครับ แต่ประเด็นคือตัวนี้เป็นตัวโชว์เว้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีขายหรือเปล่า ผมว่าจะมีน้องให้ซื้อนะครับ สุดเท่ โอเคครับ เราออกมาจาก yodobashi แล้วนะ ก็จบกันไปครับ ได้ PG กลับมา 1 ตัว ก็คือตัวนี้ครับ นี่ Perfect Grade Astray Gundam นะครับ ของรักของข้า ถุงนี้ค่าเสียหายทั้งหมด 14,000 เยน ถือว่าถูกกว่าในช้อปปิ้งเมืองไทยเยอะมากนะก็เป็นเหตุผลหลักที่ผมมาซื้อกันดั้มที่ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าราคามันถูกถูกแถมได้ tax ฟรีลดไปอีก 10%คุ้มมากกว่าคุ้มอีก น่าจะช้อปปิ้งกันมานี้ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อครับ เราจะหาอะไรกินเข้าคาเฟ่ไม่ก็หาข้าวเย็นกิน ไป โอเคนะครับทุกคนเราเดินเล่นไปไปมาๆตอนนี้เรามาอยู่กันที่โซนอุเมดะนะ เป็นเหมือนกับว่า อารมณ์โซนช้อปปิ้งเหมือนกันที่โอซาก้าแต่ว่าอันนี้จะเป็นช้อปปิ้งในเชิงแบบว่าหรูๆหน่อยมีคลาสมีแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ เป็นย่านอารมณ์แบบเซ็นทรัลเวิลด์เมืองไทยละกันแต่ว่าเป็นโซนที่ใหญ่สุดๆไปเลย ในห้างเป็นห้างใต้ดินแบบว่า อลังการยิ่งใหญ่กว่าที่โตเกียวอีกเป็นประมาณว่าทุกอย่างอยู่ใต้ดินหมดเลย ซึ่งก็คือโชคดีมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกข้างนอก ก็จะทำให้การช้อปปิ้งของเราเป็นไปได้อย่างง่ายดายแล้วตอนนี้ นี่เหมือนจะเป็นโซนช้อปปิ้ง อีกแล้วนะครับ ที่เห็นสังเกตได้ที่โอซาก้านะเพราะที่เราสังเกตแล้วกันพวกร้านอาหารช้อปปิ้งส่วนใหญ่อะมันจะเป็นมีเพดานข้างบนอ่ะแล้วก็เป็นซุ้มๆอยู่ตรงกลาง ทำให้คนสามารถเดินช้อปปิ้งกันได้แบบไม่ต้องกลัวของที่โตเกียวผมก็เห็นอย่างนี้บ้างเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าที่โอซาก้าเนี่ยเยอะกว่าเยอะ บรรยากาศก็เหมือนนัมบะเด้เลยครับ ตอนนี้เราไปลองหาร้าน นั่งเล่นกันก่อน เดินไปเดินมาเราก็มาจบกันที่ร้านเนื้อย่างโกเบนะ ร้านเนื้อย่างหลายๆร้านที่โอซาก้าเนี่ยก็จะมีเนื้อที่ส่งตรงมาจากโกเบครับผม ด้วยเพราะว่าโอซาก้าเนี่ยมันอยู่ใกล้กับโกเบมากๆเลย ถ้าใครอยากลองเนื้อโกเบแต่ไม่อยากนั่งรถไฟไปก็มากินที่เมืองโอซาก้าก็ได้ครับผม อร่อยเหมือนกันเลย ไม่รีรอแล้วนะ โอ้ นี่นะครับ เนื้อมันเนาะที่นี่เขามีแบบวาซาบิ อันนี้เดือด หลังจากนั้นเราก็กินเนื้อกันจนพุงแตกเลยนะ เราเลยกลับโรงแรมไปนอนก่อน เพื่อที่จะได้พร้อมลุยเดินหากันพากันต่อในวันรุ่งขึ้นครับ Good morning ทุกคนนะครับ พบกับเช้าวันก่อนสุดท้ายที่โอซาก้าแล้ว แต่ประเด็นของวันนี้ผมจะเป็นวันช้อปปิ้งของผมนั่นเองครับ ก็ จาก 4-5 วันที่ผ่านมานะ เรายังหา กันดั้มตัวที่เราตามหาไม่เจอ วันนี้เราก็เลยตัดสินใจ เดินไปที่ Denden Town อีกรอบครับ ไป revisit เพื่อที่จะตามหากันดั้ม Perfect Strike ตัวที่เราตามหามานาน แล้วไปทุกร้านแม่งหมดทุกร้านเลย โอเค มุ่งสู่ Denden Town Denden Town อยู่ไม่ไกลครับผม เดินแค่ประมาณ 15 นาทีจากโซนนัมบะหรือจะป้ายกุเรโอนั่นเองครับ ที่นี่เป็นที่ที่ใครหลายๆคนเรียกว่าเป็นอากิฮาบาระแห่งโอซาก้าหรือก็คือย่านอนิเมะและของเล่นของเมืองนี้นั่นเองครับ บรรยากาศอาจจะไม่สุดโต่งเท่าที่โตเกียวนะ แต่พวกไอเทมที่นี่ที่ขายๆกันอ่ะก็เรียกว่าไม่แพ้ที่อากิบะเลยครับ ใครชอบดูอนิเมะห้ามพลาดเด็ดขาดเลย พบกับคอนเทนต์ random ประจำวันนะครับ เราจะมาลองกดตู้กดน้ำกันครับ ก็ใครมาญี่ปุ่นก็คงเคยเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าญี่ปุ่นนะตู้กดน้ำมันจะหลากหลายมาก มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นมีทุกอย่างเลย สิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่าไอ้น้ำที่ขวดอยู่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าน้ำของจริงอะจริงๆเป็นแค่คัตเอาท์ เป็นแบบครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยกินน้ำอะไรดีน้ำมันเยอะมากๆ อาจจะลองกินน้ำ sport water แล้วกัน น้ำ sport water น้ำ sport water 120 เยนครับ อร่อยอยู่นะ ยี่ห้อ โฮก้าซัปโปโรไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าอร่อยดีขอบคุณที่รับชมช่วง random ครับ นี่สิ่งที่เห็นกันมาญี่ปุ่นรอบนี้นะ เหมือนเขาคิดเปิดการ์ดโปเกมอนกันครับ มีการ์ดวันพีซการ์ดโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เข้าใจคือตู้พวกนี้เนี่ยจะเป็นตู้แบบว่ารวมตัวหายากเนาะก็คือถ้าโดนดีอาจจะได้ตัวที่ขายได้แพงๆเลยวันก่อนเพื่อนโมเดลของเราก็ลองกดไปนะได้ตัวที่ขายได้ประมาณ600 เยน แต่ค่ากดประมาณ 1,000 ครับ นี่เขามีต่อคิวอะไรกันด้วยเนี่ยแต่ว่าต่อคิวเข้าร้านอนิเมะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาต่อคิว ร้านอนิเมะก็จะเป็นร้านรวม merchandise จากอนิเมะต่างๆ มันเป็นร้านที่ chain ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเรามั้ง ก็ถึงขั้นมีเปิดที่ไทยด้วยที่สยามที่ MBK เนาะว่าจะเป็นโอซาก้าโตเกียวฮอกไกโดผมว่ามีทุกเมืองมาย่านอนิเมะก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ร้าน maid cafe นั่นเอง ของราคาก็จะโหเพิ่งเห็นว่าคนอายุต่างๆเข้ามานี่ราคาไม่เท่ากันเลย น่าสนใจ ร้านที่ Denden Town ก็มีให้เลือกดูมากมายนะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งร้านที่ขายของมือหนึ่งมือสองของหายากอะไรก็จะมีหมดเลย ส่วนเรานั้นก็จะมุ่งตรงไปที่ร้านกันดั้มเพื่อตามหาโมเดลรุ่นที่เราหมายตาไว้นะ โมเดลครับนูโด ramen ครับ อีกร้านที่แนะนำให้ทุกคนมาลองกันนะ คือร้านซูดูกายะ Specialty Store ครับ ร้านนี้จะเน้นขายของ resale อย่างเดียวเลย คอลเลกชันที่นี่เรียกว่ามีของหายากให้ดูกันเพียบเลยครับ ร้านนี้ของโคตรเยอะที่ประเด็นคือพีบันไดแม่งมีแทบทุกตัว แต่ว่าราคา mark up แพงมาก บอกเลยว่าที่โตเกียวก็ไม่เคยเห็นร้านที่มีพีบันไดเยอะขนาดนี้ พวกโมเดลวันพีซก็มีเต็มไปหมดเลยนะนี่เป็นพวกที่ได้จากขี้กับตุ๊กตานี่แหละ มาขายในราคาพันนิดๆก็ถือว่าไม่แย่ ใช้ได้เลย แต่ว่ามันเอาพวกรับซื้อของมือสองครับ แล้วก็มาขายตัว rare up ราคาจุกๆกันไป แต่ว่าถ้าใครจะตามหาตัวไหนผมว่าที่นี่แหละน่าจะมีผมต้องคิดก่อนครับว่าซื้อตัวไหนดี เพราะมีหลายตัวกลับไปทำการบ้านก่อนจะกลับมาตอนเย็นมาดูกันว่าเป็นไงบ้างเนาะโอเคนะครับแล้วกลับมาที่ร้านนี้นะ Mega Store Jungle Mega Store ภารกิจสุดท้ายก่อนกลับครับช้อปปิ้งรอบสุดท้ายเผาเงินกันไป เข้าไปเลยดีกว่าอย่างสวยวีบาเซ็ตนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า Metal Build นะครับ จะแพงหมดทุกอันนี่ก็คือตัวที่เราอยากได้ SK โอเคครับทุกคนเราตัดสินใจออกมาจากร้านโดยที่ไม่ซื้อนะ ตัวที่ผมดูไว้อ่ะมัน 28,000 เยนผมรู้สึกว่าเอาเงินไปซื้อตัว perfect grade ที่ผมอยากได้ดีกว่า ถึงแม้จะหาที่นี่ไม่ได้ แต่ก็ซื้อที่เมืองไทยได้ ก็เลยจำใจกัดฟัน ไม่เป็นไรครับทริปนี้ถือว่าได้ มันก็ได้ perfect grade มาหนึ่งตัว ประหยัดตังค์ครับประหยัดตังค์ที่บ้านยังต่อไว้หมดเลย <laughs> น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งแต่ว่าวันนี้น่าจะหมดประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชม